สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม วันนี้นำเสนอสินค้า สิบเอ็ด รายการ มีทั้งงานมือหนึ่งและหลุดจำนำ รวมทั้งงานโบราณค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ เพิ่มเพื่อนกับร้านค้าทาง ไลน์ Official พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ แอท ไซน์ สี่สองหนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ สินค้าชิ้นแรก จี้มรกตล้อมเพชรซีก เรือนทอง เก้า เค หนัก สิบจุดสอง กรัม ชิ้นงานขนาด สองจุดเจ็ด คูณสูง สี่จุดห้า เซน เทียบให้ดูคร่าวๆว่าวางทับเหรียญ สิบ บาทแล้วมิดเลยค่ะ ขั้วจี้กว้าง เจ็ด มิล ราคา สองหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้ตรงกลางเป็นมรกตแซมเบียหลังเบี้ยค่ะ เพชรซีกที่ประดับเม็ดใหญ่เป็นเพชรซีกแบบไม่รองซับ เป็นงานโบราณที่มาในสภาพสวยค่ะ ด้านหลังทำฉลุลวดลายไว้สวยงามค่ะ ชิ้นนี้ขั้วจี้มาอย่างกว้างเลยนะคะ ขนาด เจ็ด มิลค่ะ จะห้อยกับเชือกสไตล์เท่ๆ โชว์ความ antique หรือวินเทจของชิ้นงาน หรือใส่กับสร้อยคอ สิบแปด เค เส้นหนาๆ ยิ่งเสริมความหรูภูมิฐานของผู้สวมใส่ค่ะ เพชรซีกเม็ดใหญ่เล่นแสงล้อไฟวิบวับ หน้างานขนาดใหญ่ ดูแล้วสะดุดตาค่ะ แหวนเพชรทรงฉัตร ห้า ชั้น งาน เค สองสี สิบสี่ เค ปาหะ หนัก หกจุดแปด กรัม ประดับเพชรยอดเพชรเกสรขนาด สิบสี่ ตัง ล้อมด้วยเพชรกุหลาบ สอง ตัง ห้าสิบหก เม็ด ทางชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดสองหก กะรัต ชิ้นงานทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดหก เซน แหวนเบอร์ สี่เก้าจุดห้า ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานโบราณที่ดูสวยแปลกตา setting ทรงฉัตร ห้า ชั้น ไม่ว่าจะมองในทิศไหนก็ดูสวยคลาสสิก ไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยๆค่ะ ตัวเรือนมาในสภาพสวยสมบูรณ์ งานชุบล้างทำความสะอาดมาอยู่ก่อนแล้วนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานเพชรเยอะค่ะ ได้เพชรเม็ดยอดขนาด สิบสี่ ตัง เพชรกุหลาบที่ล้อมก็เล่นแสงล้อไฟวิบวับค่ะ สร้อยคอเพชรตุ้งติ้ง เรือนปาหะหนัก สี่จุดหก กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด สามสิบสาม ตัง เพชรทรงลูกแพร สอง เม็ด ยี่สิบแปด ตัง และเพชรบริวารอีก ยี่สิบ เม็ด แปดสิบ ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดสี่หนึ่ง กะรัต ช่วงเพชรยาว เจ็ดจุดห้า เซน ตุ้งติ้งสูง หนึ่งจุดเก้า เซน สร้อยยาว สิบหก นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ชิ้นนี้งานสวยขนาดน่ารักกำลังดีค่ะ ตัวเรือนเป็นปาหะคือส่วนประกอบของเงินผสมทองค่ะ ตะขอล็อกเป็นตะขอพวงมาลัย ได้เพชรเม็ดใหญ่ขนาด สามสิบสาม ตังประดับตุ้งติ้งลงมาด้านล่าง และมีเพชรแฟนซีทรงลูกแพรร่วมด้วย งานไม่ใหญ่แต่ใส่แล้วหรูค่ะ กำไลทับทิมประดับเพชร เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก หกจุดสอง กรัม ประดับเพชรกุหลาบ สามสิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดหกหนึ่ง กะรัต กำไลหน้ากว้าง ศูนย์จุดสี่ เซน รอบวง สิบห้าจุดห้า เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง ห้าจุดสาม เซน ระบบล็อก สาม ชั้นแบบ ลิ้นเสียบ หนวดกุ้งและสายทิ้ง ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เป็นงานขนาดไม่ใหญ่นะคะ ตัวเรือนมาในสภาพดีค่ะ ทำตัวล็อกแบบ สาม ชั้น ลิ้นเสียบ หนวดกุ้งและสายทิ้ง การมีสายทิ้งมีข้อดีคือกรณีกำไลหลุดจะไม่หลุดหายไปเลย เพราะยังมีสายทิ้งล้างไว้เพื่อให้กำไลหล่นอยู่ในข้อมือของเราค่ะ งานกำไลราคาเบาๆหาไม่ค่อยพบเท่าไหร่ค่ะ แหวนลูเบลไลท์ล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดห้าแปด กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดห้าห้า กะรัต ลูเบลไลท์ สาม เม็ด สีม่วงอมชมพู พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ สองจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าแปด ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้ได้ลูเบลไลท์ สาม เม็ด เนื้อใสสวยและเล่นไฟดีค่ะ เพชรที่ประดับก็ขาวล้อไฟ งานดีไซน์สวยไม่จำเจ นำลูเบลไลท์ สอง เม็ดมาล้อมเพชร ส่วนอีกหนึ่งเม็ดประดับไว้โดดๆค่ะ แหวนหน้ากว้าง setting แบบนี้ใส่ประดับบนนิ้วแล้วทำให้นิ้วดูเรียวยาวสวยงามค่ะ ต่างหูมรกตแซมเบียล้อมเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดสอง กรัม มรกตทรงรูปไข่ สอง เม็ด สองจุดเก้าศูนย์ กะรัต เพชร สี่สิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดสามห้า กะรัต ชิ้นงานขนาด ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เซน ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สีมรกตเขียวสวยมากค่ะ เพชรที่ล้อมก็สวยขาวเล่นไฟ ด้านหลังเป็นสะพานเชื่อมและก้านเสียบอยู่ตรงกลางค่ะ เป็นงานขนาดย่อมย่อม setting แบบนี้ดู plain plain แต่ใส่ได้ยาวๆค่ะ อัญมณีสีเขียวมีหลายหลากชนิด เขียวหรูเขียว high ต้องเขียวมรกตค่ะ แหวนบุษราคัมล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดสามสอง กรัม ประดับเพชรกลมขนาด สอง ตัง ห้า ตัง และเพชรแทปเปอร์ ทั้งชิ้นงานเพชรรวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต บุษราคัมบางกระจะ สี่จุดหนึ่งสี่ กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สอง เซน แหวนเบอร์ ห้าเก้า ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาท ชิ้นนี้ได้บุษราคัมสีแม่โขงถึง สี่จุดหนึ่งสี่ กะรัต เนื้อบุษราคัมสวย เนื้อใส และเล่นไฟดีค่ะ setting ดูสวยหรูทันสมัย ล้อมเพชรกลมวงในขนาด สอง ตัง วงนอกขนาด ห้า ตังค่ะ และนำเพชรแชปเปอร์มาประดับร่วมด้วย หน้างานขนาดใหญ่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วค่ะ ก้านแหวนขนาดกำลังดีไม่หนาจนเกินไป หากคุณลูกค้าต้องการปรับไซส์แหวน ทางร้านขออนุญาตปรับราคาขึ้นนะคะ เนื่องจากร้านปรับไซส์แจ้งว่าทำราคาเดิมตั้งแต่ทองยังไม่ดีดตัวขึ้นถึงบาทละ สี่หมื่น จึงจำเป็นต้องขอปรับราคาขึ้นค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้เพชรกลิ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดหกสี่ กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต จี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซน สร้อยยาว สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว สร้อยสามารถถอดออกจากจี้ได้ มีลูกตุ้มเลื่อนปรับระดับได้ ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา สองหมื่นห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานจี้น่ารัก ข้างในเป็นรูปดาวและฝังเพชรไว้ตรงกลาง แต่ละดาวสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระกลิ้งไปมา ขายกชุดไปพร้อมสร้อยคอ สิบแปด เค มาในสภาพดีค่ะ เป็นสร้อยคอที่มีลูกตุ้มซิลิโคนไว้เลื่อนปรับระดับ ใช้งานง่ายและสะดวก เมื่อต้องการปรับความยาวให้จับลูกตุ้มไว้ และเลื่อนสร้อยไปมาเพื่อให้ได้ความยาวตามต้องการค่ะ สามารถถอดสร้อยใส่ห้อยกับจี้ชิ้นอื่นได้ด้วย ถือว่าเป็นงานที่คุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ แหวนไพลินซีลอนดิบล้อมเพชร เรือนแพลทินัม แปดร้อยห้าสิบ หนัก เก้าจุดสองสี่ กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรแชปเปอร์รวม หนึ่งจุดห้าหก กะรัต ไพลิน สามจุดสามศูนย์ กะรัต พร้อมใบเซอร์ จี ไอ เอ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสาม ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้มาพร้อมใบเซอร์พลอย จี ไอ เอ นะคะ คือถอดพลอยออกมาเซอร์ ในใบเซอร์ จี ไอ เอ อ่านถึงพลอยเม็ดนี้อย่างละเอียด เป็นพลอยทรงรูปไข่และเนื้อพลอยใส ขนาดพลอย สามจุดสามศูนย์ กะรัต เป็นพลอยตระกูลควอรันดัม แหล่งที่มาคือศรีลังกาค่ะ เป็นพลอยดิบที่ไม่ผ่านการเผานะคะ พลอยเม็ดนี้หนัก สามจุดสามศูนย์ กะรัต และอ่านขนาดของพลอยกว้างคูณยาวและสูงค่ะ เนื่องจากเป็นใบเซอร์ใหญ่ก็จะมีใบเซอร์ จี ไอ เอ เป็นแผ่นมาร่วมด้วยนะคะ เนื้อหาข้างในเหมือนกัน ก็จะมอบให้คุณลูกค้าไปด้วยกันทั้งหมดค่ะ แหวนวงนี้มีความสวยมากโดยพลอยเป็นพลอยดิบเนื้อใส เม็ดใหญ่ และ setting ดูสวยทันสมัยได้เพชรแชปเปอร์เม็ดใหญ่ค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานนอกเช่นกัน ตัวเรือนเป็นแพลทินัม แปดร้อยห้าสิบ ตอนนี้หากคุณลูกค้าต้องการปรับไซส์แหวน ทองที่ใส่เข้าไปขอเป็น สิบแปด เค นะคะ เพราะตอนนี้แพลทินัมขาดตลาดไม่มีของค่ะ ด้านในของก้านแหวนตอกวัสดุกะลัดเพชรและกะลัดพลอยไว้นะคะ ทางร้านซูมให้คุณลูกค้าดูว่าตัวเลขที่ตอกไว้จะเป็น แปดร้อยห้าสิบ และเพชร หนึ่งจุดห้าหก กะรัตค่ะ ส่วนอีกฝั่งมีอักษร S สามจุดสามศูนย์ กะรัต หมายถึง Blue Sapphire หรือไพลินดิบเม็ดนี้ค่ะ พลอยดิบคือพลอยธรรมชาติที่ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพใดๆ พลอยดิบเม็ดใหญ่สวยแบบนี้หายากค่ะ สร้อยคอพลอยดอกไม้ประดับเพชร เรือนปาหะหนัก เก้าจุดสอง กรัม ประดับเพชร สองตัง แปดเม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัต พลอยประกอบด้วยทับทิมสยาม บุษราคัมสยาม และเขียวส่องสยามค่ะ ช่วงจี้ยาว เจ็ดจุดแปด เซน ตุ้งติ้งสูง หนึ่งจุดแปด เซน สร้อยยาว สิบแปด นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้ setting หวานสวยสดใสพลอยเล่นไฟวิบวับค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดสี่ กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด สิบแปด ตัง และบริวาร สิบ ตัง ยี่สิบสี่ เม็ด ทางชิ้นงานรวมเพชร ยี่สิบหก เม็ด สองจุดเจ็ดหก กะรัต ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสี่ เซน ราคา หกหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรขาวและเล่นไฟค่ะ หน้างานขนาดใหญ่ใส่ประดับแล้วเต็มใบหู ตัวก้านเสียบและแป้นต่างหูมาในสภาพล็อกได้แน่นหนาดีค่ะ มุมนี้เทียบให้ชมความขาวของเพชรกับ background สีขาวค่ะ การเล่นไฟของเพชรนอกจากจะอยู่ที่การเจียระไนของเพชรแล้ว เพชรเม็ดใหญ่การเล่นไฟจะดีกว่าเพชรเม็ดเล็ก ชิ้นนี้ได้เพชรเม็ดใหญ่มากระจุกรวมกัน ใครดูก็รู้ว่าแพงค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ